สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับชาวกรกฎนะคะ เข้าสู่ช่อง Ham Only Tarot ค่ะ วันนี้จะเป็นการเช็คดวงการงานการเงินนะคะสำหรับชาวกรกฎในเดือนพฤษภาคมปี 2566 นะคะว่าช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะเข้าไปเปิดพื้นดวงนะคะ ให้ไพ่นะคะ บอกสถานการณ์ในดวงของคุณก่อนว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงพฤษภาคมนี้นะคะ หนึ่งเหรียญขึ้นมาเลยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้การเงินค่อนข้างที่จะเข้ามือง่าย แล้วก็ต้องระวังเงินก็จะออกง่ายๆเช่นกันนะ แล้วก็มีไพ่ Devil Page of Wands 7 ดาบนะคะ มีไพ่ King of Swords นะคะ มีไพ่โชคลาภอีกแล้วนะคะ มีไพ่ Wheel of Fortune เนาะ คุณเองในบันเทก็โชคลาภหรือก็โชคลาภคุณก็อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการ เสี่ยงโชคก็ได้นะสำหรับบางคนเนาะ แล้วก็ มีไพ่7เหรียญ ว่ามีไพ่หลักทรัพย์ขึ้นมา2ใบเลยนะ มีไพ่หลักทรัพย์ขึ้นมา2ใบเลยแปลว่าช่วงนี้คุณกำลังอยากจะซื้อหลักทรัพย์เพิ่มหรือเปล่านะ บางคนซื้ออะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะแล้วก็สุดท้ายนะ มีไพ่9ไม้เท้านะคะ มีการเบื่องานเกิดขึ้นนะคะ ชาวกรกฎในช่วงนี้คุณมีการเบื่องานเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ต้องบอกแบบนี้เลยกรกฎจริงๆแล้วอะดวงของคุณก่อนนั้นเนี่ยคุณเป็นคนซีเรียสจริงจังกับงานมากๆ แต่ด้วย ผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่คุณยังรู้สึกแบบว่ามันได้มากกว่านี้อีก มันได้กว่านี้อีกเนาะแต่ไม่ต้องห่วงดวงคุณน่ะ มันจะมีเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับการที่คุณน่ะแบบศึกษาที่อยากจะทำมัน แล้วมันเหมือนมีการเริ่มต้นทำมันออกมาได้ดี บางคนอาจจะมีการรับจ็อบเสริมอะไรอย่างเงี้ย เงินมันก็เลยเข้ามือได้มากขึ้นเนาะ คือกรกฎช่วงนี้คุณต้องระวังอบายมุขต่างๆให้ดี มันอาจจะแบบไปเตวที่ครอบงำคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นการพนัน เป็นเรื่องของสิ่งเสพติด การเที่ยว การอะไรต่างๆ ที่แบบเที่ยวแบบสถานที่ที่แบบว่ามันจะแบบพาคุณไปในสิ่งที่ไม่ดีได้นะ หรือว่าการคบคนอะไรเงี้ย คุณต้องระวังทั้งหมด มันอาจจะเป็นช่วงที่ อาจจะช่วงเป็นช่วงที่แบบว่าเหมือนดวงเขาอยากจะวัดคุณอะไรบางอย่างที่แบบว่าถ้าคุณแบบเจอของพวกนี้แล้วอ่ะคุณจะไปไหมถ้าคุณไม่ไปบอกเลยดวงคุณดีมากแต่ถ้าคุณเลือกที่จะยังยุ่งเกี่ยวกับอะไรพวกนี้มาทำให้ชีวิตคุณมีความแบบ หลังจากนี้ไปนะหลังจากช่วงนี้ไปนะมันจะมีการเบื่องาน เบื่องานเสร็จคุณก็รู้สึกแบบว่า มีความเหมือน ระวังคนที่แบบว่าคุณรู้สึกไม่โอเคหรือบางคนคุณมีความสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวบุคคลบางคนเขาก็อาจจะมีการที่แบบว่าไม่แบบว่ามีการลับหลังคุณได้อะประมาณนี้เนาะแต่ก็ต้องบอกว่าตัวคุณเองอะก็ต้องระวังความที่คุณเองเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดหรือเปล่ามันเลยทำให้คนอาจจะแบบว่ามองคุณแบบไม่ดีได้นะเพราะว่ามันมีการที่มันมีความคุณก็เป็นคนเครียดคิดง่ายมากบางทีอะสถานการณ์ในเรื่องงานมันก็มีความเครียดระดับหนึ่งเนาะมันทำให้คุณเองอาจจะรู้สึกอยากจะ ไปทำอะไรสิ่งที่มันแบบว่าดีกว่านี้มากกว่านี้ให้ผลประโยชน์ให้กำไรคุณมากกว่านี้เนาะก็ลองดูเนาะชาวกรกฎอันนี้ก็คือเป็นไพ่ที่ขึ้นมาแต่ว่าบางคนน่ะก็คือแบบเรื่องเงินไม่ค่อยเป็นห่วงแต่เป็นห่วงเรื่องเดียวคือเรื่องงานคืออยากจะให้คุณเนี่ย คือแบบศึกษาเกี่ยวกับเรื่องงานเยอะๆแล้วก็ทำงานระวังความแบบว่าผิดพลาดได้เพราะว่าหนึ่งเลยคือคุณเป็นคนทำงานรวดเร็วทำงานอะไรที่แบบว่า คือเป็นคนทำงานอะไรรวดเร็วมันอาจจะทำให้คุณแบบผิดพลาดได้นะมันมีการเพ่งมองจากคนที่เขาเป็นหัวหน้าอยู่นะคะหรือบางคนไม่เป็นหัวหน้าคุณเป็นหัวหน้าตัวเองคุณก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าบางบทบาทคุณก็ซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณเป็นระดับหัวหน้านะคุณก็ต้องระวังความซีเรียสตัวเองมากเกินไปแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นระดับหัวหน้าก็อาจจะมีหัวหน้ากำลังมองคุณอยู่นะคะประมาณนี้แต่ก็ถือว่าเป็นคนทำงานจริงจังอยู่นะชาวกรกฎถือว่ามันจะผ่านไปได้เรื่องงานอ่ะคือคุณเองก็เป็นคนเก่งอ่ะมันจะผ่านได้เพราะด้วยตัวของคุณเองเนี่ยแหละเดี๋ยวเราเข้าไปดูการงานเพิ่มเติมนิดนึง เมื่อกี้การงานไม่ค่อยเคลียร์เนาะโอเค การงานในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ไพ่ขึ้นมาบอกเนาะ เห็นไหมมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างเนี่ยที่แบบว่าไม่รู้ผลประโยชน์ที่โอเคไหมแล้วก็มีไปนี้อีกแล้ว คุณจะรู้สึกสงสัยอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของงานคุณมีทิฐิด้วยกับเรื่องงานกับคนกับอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแต่เขาก็ยังสนับสนุนคุณอยู่นะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไม่ใช่ไม่สนับสนุนนะคะ เขาก็ยังเอ็นดูยังแบบว่า ยังเหมือนแบบโอเคกับคุณอยู่อะแต่บางทีคุณเองยังรู้สึกว่า มันแบบไม่ค่อยโอเคแล้วคุณก็เลยมีการนิ่งตึง การเกิดขึ้นในการทำงานต่างๆซึ่งบอกเลยว่า ขอให้คุณแบบอดทนไปก่อนเนาะเพราะว่าเหมือน งานที่คุณทำอยู่อ่ะมันกำลังจะก่อเกิดอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นนะเรื่องผลประโยชน์อะไรมันก็จะเหมาะกับคุณแบบสมน้ำสมเนื้อมากกับคุณขึ้นคิดว่างานตรงเนี้ยมันเป็นงานที่คุณทำอ่ะโอเคแล้วเป็นการแบบว่าสร้าง เขาเรียกว่าสร้างผลกำไรให้กับคุณดีแล้วนะก็คืออยากให้คุณแบบลดความ ทิฐิลงลดความที่แบบว่ารู้สึกแบบช่วงเนี้ยคุณจะแบบว่า คือเป็นคนคิดเยอะนิดนึงไม่ใช่เครียดมากไม่ใช่เครียดอะไรมากมายนะแต่เป็นคนคิดเยอะเป็นคนที่มองอาจจะเป็นคนมองการไกลอาจจะรู้สึกว่าอยากทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบคือแบบถ้ารู้สึกว่าอันนี้ไม่ดีคุณก็จะไปทำสิ่งที่คุณชอบมากกว่าคือคุณก็ต้องระวังว่าไอ้สิ่งที่คุณชอบตรงนั้นอะมันอาจจะทำให้ตัวคุณเองอะยังแบบ คือพูดยังไงดีอะก็ต้องระวังการที่แบบว่าอยากจะไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบแต่มันยังขาดการที่คิดให้มันรอบคอบอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้คือเรื่องของงานนะคะก็ไปคิดให้รอบคอบเนาะว่าจะเอายังไงต่อกับงาน จะเลือกงานที่คุณชอบคุณที่คุณรักหรือคุณจะเลือกงานที่สร้างผลกำไรกับผลประโยชน์ให้กับคุณนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะขอเข้าไปดูการเงินบ้างเพราะว่าชาวกรกฎก็เป็นคนที่ยังมองการเงินเป็นหลักอยู่เนาะตอนนี้การเงินเป็นหลักจะเป็นยังไงนะคะ การเงินของคุณ การเงินเงินมันมาจากงานนะมันมาจากงาน เนี่ย The World ความมั่นคงต่อให้วันเนี้ยเงินยังไงเงินจะไม่ยังไงมันก็ยังมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุน support คุณ ให้การเงินมันยังดีขึ้นนะแล้วก็อยากจะเก็บเงินมากขึ้นแสดงว่าความมั่นคงตรงนี้มาจากตรงนี้คู่กันการเก็บออมนะคะการเก็บเล็กผสมน้อยของคุณ เนี่ยงานมันจะดีขึ้นแล้วมันมาด้วยผลประโยชน์ผลกำไรแต่ว่ามันมีข้อเสียนิดหน่อยคือรายจ่ายคุณเยอะแค่นั้นเองคุณเป็นคนที่มีรายจ่ายเยอะแต่ละเดือนเนี่ยโดยเฉพาะเดือนพฤษภาเนี่ยบางอย่างมันหลีกเลี่ยงกับรายจ่ายไม่ได้ก็เข้าใจแต่ว่าต่อให้รายจ่ายเยอะก็ขอให้คุณเก็บนะคะแบ่งเก็บแบ่งใช้ให้ดี มันก็อาจจะแบบว่าทำให้ตัวคุณเองอ่ะอาจจะดีขึ้นในเรื่องของการเงินในอนาคตนะคะขอให้รักษาความเป็นมาตรฐานรักษาการเงินรักษาการงานตัวเองไว้ให้ดีนะถือว่าชีวิตยังไม่ได้แย่นะมันก็ยังแบบเป็นเหมือนความมั่นคงระดับหนึ่งนะคะโอเคค่ะคือเหมือนเงินคุณอะต่อให้ ถ้างานคุณดีอะเงินคุณก็จะดีตามอันเนี้ยเป็นแบบนี้เนาะบางคนอาจจะแบบว่างานก็เริ่มขยับขยายขึ้นเงินเริ่มมามากขึ้นก็ได้นะโอเคค่ะเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูในเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะสุขภาพชาวกรกฎนะในช่วงพฤษภา สุขภาพนะคะ สุขภาพค่อนข้างโอเคนะไม่มีอะไรให้คุณแบบมันมีล้าๆบ้างจากการทำงานประมาณนี้สุขภาพถือว่าดีเลยโอเค ไม่มีอะไรที่เป็นห่วงมากในเดือนพฤษภาคมถือว่ายังผ่านไปได้ โอเคเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณกันบ้างเนาะ สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนชาวกรกฎนะคะ เตือนว่าให้ เฝ้าดูโอกาสที่มันกำลังจะเข้ามาดีๆระวังจะพลาดโอกาสสำคัญไปเนี่ยมี The Sun ขึ้นมาด้วยสุขภาพมันเพิ่งขึ้นมานะอันเนี้ยสุขภาพภูมิแพ้ต้องระวัง ระวังการเจ็บป่วยนี่แหละเพิ่งขึ้นนะสุขภาพเพิ่งขึ้นแล้วก็ระวังการสูญเสียตรงนี้ก็คือว่าอาจจะสูญเสียที่เกี่ยวกับ อะไรบางอย่างไม่แน่ใจไม่ทราบเนาะแต่อยากให้คุณรักษาสิ่งที่คุณมีไว้ดีๆอย่าเพิ่งแบบเช่นเงินอะไรเงี้ยคุณเก็บเงินให้ดีมันมีโอกาสที่คุณจะไปแบบ สูญเสียเงินหรือว่าสูญเสียของสูญเสียสิ่งต่างๆได้ในเดือนพฤษภาคมแล้วก็ช่วงนี้ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับความดันลมตีนะคะแล้วก็ กรดไหลย้อนประมาณนี้แล้วก็ความใจร้อน อย่าใจร้อนกับสถานการณ์นะคะพยายามนิ่งๆพยายามแบบ ไม่ต้องสนใจรอบข้างแล้ว The Sun อ่ะมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณความสว่างความแบบว่าอุดมสมบูรณ์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะมันต้องใช้เวลาและรอตรงนี้เพราะว่า The Sun ขึ้นมาเนี่ยขอให้คุณแบบว่า ทำในสิ่งที่คุณทำให้ดีเท่านั้นเองแล้วสิ่งต่างๆแน่นอนมันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกับคุณคุณอย่าคิดว่าวันนี้ชีวิตคุณแบบมันได้แค่นี้แต่เชื่อว่ามันได้มากกว่านี้คุณอย่าแบบรู้สึกจืดชืดคุณแค่แบบทำตรงนี้ให้ดีแล้วโอกาสใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นเอง นะคะจะประมาณนี้เลยดวงของชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับชาว YouTube นะคะก็มาฝากโปรโมชั่นดูดวงส่วนตัวนะคะก็ในช่วงนี้จะมีโปรโมชั่น1ชั่วโมงแถม1ชั่วโมงนะคะก็สามารถนะคะ ทัก LINE นะคะเข้ามาได้ค่าครู249บาทนะคะจากชั่วโมงละ219บาทก็จะเป็นแบบว่าเพิ่มดูได้อีก1ชั่วโมงนะคะในรอบถัดไปเนาะจะเป็นประมาณนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ